เอ็น เอ ดี นี่คืออะไรนะฮะ แล้วก็เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร
ฮะ เอ็น เอ ดี เนาะต้องเรียกว่าเป็นสารชีวโมเลกุลที่มีอยู่แล้วในร่างกายเรา
อืม ครับ
เซลล์ทุกเซลล์เราเนี่ยจะมี เอ็น เอ ดี หมดเลย
ครับ
เซลล์ไหนไม่มี เอ็น เอ ดี สามสิบ วิตายแล้ว แต่พอเวลาเราอายุเกิน สี่สิบ ปั๊บ
ครับ
เอ็น เอ ดี เราจะลดลงอย่างมาก
อืมอืม
ลดลงเกินกว่าครึ่งหนึ่ง พอเวลา เอ็น เอ ดี ลดลงเขาพบว่าการทำงานของเซลล์มัน drop ลงด้วย
อืม
พอเวลาเราเพิ่ม เอ็น เอ ดี ขึ้นไปปุ๊บเซลล์มัน fresh up ขึ้น ถ้าเกิดรู้จักดรเดวิดซินแคลร์เนาะ
ครับ
ดรเดวิดซินแคลร์เนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเท ยี่สิบห้า ปีเพื่อศึกษาเรื่องของความแก่ชรา แล้วเขาพบว่าโมเลกุลที่มีการศึกษาและมีงานวิจัยเยอะที่สุดบนโลกใบนี้มีอยู่
อือฮึ
สอง อย่าง อันที่ หนึ่ง คือ เอ็น เอ ดี
อือฮึ
อันที่ สอง คือ Resveratrol ที่ช่วยเรื่องของการชะลอวัยของเซลล์
Resveratrol อือฮึ
การย้อนวัยของเซลล์
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมถือว่า
อือฮึ
สอง ตัวนี้มีหลักฐานเยอะที่สุดแหละบนโลกใบนี้
อืม อือฮึ
แล้วก็ดรเดวิดซินแคลร์เองก็ก็ใช้ สอง ตัวนี้เช่นกัน
จริงๆแล้ว เอ็น เอ ดี ก็คือเรามาฉีดเพื่ออะไรฮะ คุณหมออย่างนี้ดีกว่า
ฉีดเพื่ออะไร <laughs> ชะลอวัยย้อนวัยเลยฮะ
ชะลอวัยย้อนวัย
ใช่อ่ะดรเดวิดซินแคลร์ก็จะบอกเลยว่าความแก่เนี่ยมันเป็นโรคนะ
อืม อืมอืม
นึกออกไหมฮะอ่ามันเป็นโรคของความเสื่อมถูกไหม
อือฮึ
แล้วเราก็จะเกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายับยั้งความแก่ได้
อือฮึอือฮึอืม อืม
อ่าเราก็จะไม่เกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามมา เราก็จะมีสุขภาพดี
อืม
มี health span ที่ยาว
อ๋อ พูดง่ายๆคือว่าการฉีด เอ็น เอ ดี มันเหมือนการ refresh เซลล์เรา
อืม
อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ ให้เซลล์เราเนี่ยที่มันแบบว่าจะแก่จะแก่จะเสื่อมเนี่ย
อ่าฮะ
ช่วยชะลอมันไม่ให้มันเสื่อม
ทำให้มันเสร็จเร็ว
พอพอพอเซลล์มันไม่เสื่อม พอเซลล์มันอ่อนเยาว์
อ่าฮะ
มันก็ไม่เป็นโรคมันเหมือนเวลาตอนเราวัยรุ่นอะเราไม่เป็นไรหรอก
อ่า ครับ
พอเวลาเราอายุเยอะขึ้นปั๊บเนี่ยแล้วเรามีโรคต่างๆ มันเพราะความเสื่อมความชราของเซลล์เนี่ยแหละ
อืม
แต่พอเวลา
โอ้
เอ็น เอ ดี มันเข้าไปมันไป fresh up เซลล์มากขึ้น
อือฮึ เคยได้ยินว่าเวลาฉีด เอ็น เอ ดี ไปแล้วมันจะรู้สึก fresh รู้สึกสดชื่นสดใสอะไรอย่างนี้เนี่ย
รู้สึกสดชื่นสดใสขึ้น รู้สึกสดชื่นขึ้น
อ๋อ
เพราะเซลล์เรามัน fresh up มากขึ้นทีนี้ที่พี่ชัยถามว่าใช้ในคนไหนได้บ้างอันดับที่หนึ่ง
อ่า ครับ
อายุเกิน สี่สิบ ควรทำอยู่แล้ว ที่มีคนมาทำอีกส่วนหนึ่งคือเป็นคนที่แบบยังไม่ถึง สี่สิบ สามสิบ กว่า แต่เขาทำงานหนัก
อืม
แล้วเขาเขาอ่อนเพลีย
อ่า
มากๆ เขาอยากมา boost เพื่อ fresh up มากขึ้น
เหมือนมาชาร์จแบตกระตุ้นเซลล์นั่นแหละถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่กระตุ้นเซลล์
ทำได้บ่อยแค่ไหนครับคุณหมอ
ถ้าช่วง boost ผมมองว่าสักแบบ สอง อาทิตย์ครั้ง
อ่า
พอแล้ว หรือ maintain ยาวๆ สักเดือนละหนหนึ่งพอแล้ว
อืมไม่มีผลข้างเคียงอะไรใช่ไหมฮะ
เดือนละหนพอแล้ว
ไม่มีอันตรายใดๆกับใครใช่ไหมฮะ
การทำเดือนละหนึ่งหนอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
ในระยะยาวไม่มีอันตราย ผมมองว่ามีแต่ข้อดีที่ส่งเสริมร่างกาย
อ่า อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสมมติว่าอยากจะชะลอวัยอายุ สี่สิบ อัพขึ้นไปแล้ว
สี่สิบ อัพขึ้นไปแล้ว
ก็มาฉีดได้เลย หรือใครที่ทำงานหนักจนร่างกายมันล้าไปหมดตื่นมาแล้วไม่
อ่า อ่า
fresh ไม่สดใส อันนี้เหมาะมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค Resveratrol คืออะไรฮะ
Resveratrol เนี่ยเป็นสารสกัดจากพวกเปลือกองุ่น Resveratrol เนี่ยพบมานานและช่วยไปเปิดยีนที่ทำให้อายุยืน ยีนที่ทุกคนควรจะรู้จักไว้ อนาคตน่าจะได้ยินเยอะขึ้นก็คือ sirtuin ยีน
อ่า sirtuin
เป็นยีนที่ทำให้คนเราเนี่ยอายุยืนยาวมากขึ้น ซึ่ง Resveratrol เนี่ยพบว่าทำงานร่วมกับ NAD ในการไปเปิดยีนอายุยืน เปิด sirtuin ยีน จริงๆ Resveratrol มันดังมาก่อนนะ พี่ชัยรู้จักตัวไหนก่อน
Resveratrol
อ่า Resveratrol เนี่ยมันมาก่อน แล้วพอ NAD มาดังช่วงหลัง คนก็เฮไป NAD แต่สิ่งที่คนไม่รู้คือ สองตัวเนี้ยมันต้องทำงานร่วมกันเพื่อไปเปิดยีนที่ทำให้อายุยืน
อื ม
เดวิดซินแคลร์กินทั้งสองอัน เขาใช้รูปแบบทาน NAD เนี่ยถ้าเป็นรูปแบบรับประทานจะชื่อ เอ็น เอ็ม เอ็น ถ้าเกิดคนที่ไม่มีเวลามาดริปคุณก็ทาน
อืม
เอ็น เอ็มเอ็น
อืม
ไปก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากสุขภาพดีอายุยืนยาวใช้สองตัวนี้กระตุ้น
ร่วมกัน
ร่วมกันกระตุ้น sirtuin ยีน
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับผม